เสียงลมพัดเบาๆ แสงจันทร์สาดผ่านหน้าต่างแตก โรงเรียนร้างแห่งนี้เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่ตอนนี้เงียบสงัด เด็กกลุ่มหนึ่งได้ค้นพบความลับ ที่ไม่มีใครเคยกล้าเปิดเผย เรื่องราวของห้องที่ไม่มีในแปลน และความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เตรียมตัวให้พร้อม เพราะความลับนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล ตอนที่หนึ่งห้องที่ไม่มีในแปลน เสียงลมพัดผ่านต้นไม้สูงใหญ่ หน้าประตูโรงเรียนร้างแห่งนั้น ทำให้บรรยากาศเย็นเยือก เด็กชายกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามา อย่างระมัดระวังทุกก้าว โรงเรียนที่เคยอบอุ่น ตอนนี้กลายเป็นซากร้าง เต็มไปด้วยความลึกลับ ประตูไม้เก่าปิดสนิท แต่ไม่ได้ล็อก แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างแตก ลงบนพื้นฝุ่นหนา พวกเขามองไปรอบๆ ด้วยความหวาดกลัว ปนกับความอยากรู้ เด็กชายตัวสูงพูดเบาๆ เรามาเริ่มที่นี่ ห้องสมุด ทุกคนพยักหน้า และก้าวเข้าไป ในห้องสมุดเก่า เต็มไปด้วยหนังสือฝุ่น ในมุมหนึ่งของห้อง มีแผนผังโรงเรียน ติดอยู่บนผนัง เด็กหญิงเฉลียวฉลาด ชี้ไปที่แผนผัง บอกว่าห้องหนึ่ง ไม่มีในแผนผังนี้ พวกเขาสัญญากัน จะไปหาห้องนั้น และนั่นคือจุดเริ่มต้น ของความลึกลับที่รออยู่ เด็กชายชื่อ ต้น รับหน้าที่นำทาง ด้วยแผนผังเก่า ที่หยิบมาจากห้องสมุด พวกเขาเดินตามทาง เดินแคบๆ เต็มไปด้วยฝุ่น และใยแมงมุม เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ ก้องสะท้อนในความเงียบ มาถึงที่แผนผังระบุ ควรมีประตู แต่ไม่มีอะไรเลย ต้นคลำหา มือสัมผัสเหล็กบางอย่าง เหมือนสวิตช์ลับ ทุกคนเงียบ ลุ้นว่าหลังผนังนี้ จะมีอะไร ต้นกดปุ่ม ประตูลับเลื่อนเปิด เผยทางเข้าความมืด แสงจากโทรศัพท์มือถือ ส่องสว่างเข้าไปในห้อง บรรยากาศเย็นเยือก เหมือนถูกจับตามอง เด็กๆเดินอย่างระวัง พบโต๊ะเขียนหนังสือเก่า สมุดบันทึกวางกระจัดกระจาย พวกเขางง ทำไมห้องนี้ถูกซ่อน และไม่อยู่ในแผนผัง ทำให้พวกเขาตั้งคำถามว่า ที่นี่เคยเกิดอะไร เด็กหญิง น้ำ เปิดสมุดบันทึกเก่า หน้าปกเต็มฝุ่น ข้อความลายมือเลือนราง ซ่อนความลับไว้ วันนี้มีบางอย่าง ผิดปกติที่โรงเรียน เด็กอ่านด้วยความตื่นเต้น และหวาดกลัว ยิ่งอ่านยิ่งรู้สึก เหมือนถูกดึงเข้าไป เรื่องราวที่ไม่ควรเปิดเผย สมุดบันทึกเล่า นักเรียนคนหนึ่ง หายตัวไปอย่างลึกลับ เขาเจอห้องลับนี้ และรู้สึกกลัว พวกเขาตีความคำพูดนั้น เสียงแปลกดังจากมุมห้อง เหมือนเสียงกระซิบ ไม่ชัดแต่หลอน เด็กๆหันมามอง ด้วยความหวาดกลัว รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ธรรมดาอีกแล้ว สิ่งที่ตามมาจะเปลี่ยนชีวิตพวกเขา ต้นเปิดประตูอีกบาน ในห้องลับนั้น พบบันไดเก่า ทอดลงชั้นใต้ดิน บรรยากาศหนาวเย็น กลิ่นอับชื้นลอยมา เด็กมองหน้ากัน แต่ความอยากรู้ กินขาดความกลัว ก้าวลงบันไดทีละคน เสียงเท้าก้องในความมืด ถึงชั้นล่าง เห็นภาพวาดเก่า สิ่งของโบราณวางเรียง ตู้เก็บเอกสารปิดสนิท ต้นเปิดตู้ เจอแฟ้มเอกสาร และภาพถ่ายเก่า เผยเหตุการณ์โรงเรียน เมื่อหลายปีก่อน เรื่องเริ่มคลี่คลาย แต่ซับซ้อนกว่าเดิม เด็กรู้ว่ากำลังเข้าใกล้ความจริง แต่สิ่งน่ากลัวที่สุด คือพวกเขาไม่อยู่ลำพัง ตอนที่สองชื่อที่ถูกลบออก หลังจากที่ค้นพบห้องลับ เด็กๆกลับมารวมตัวกัน ทุกคนรู้สึกหนักใจ เรื่องราวในสมุดบันทึกที่พูดถึงนักเรียนหายตัวไป ต้นเปิดแฟ้มเอกสาร หยิบภาพถ่ายหนึ่งใบ ภาพนั้นเป็นกลุ่มนักเรียน แต่หนึ่งในนั้นไม่มีชื่อ ชื่อที่ถูกลบออก พวกเขาไม่เคยเห็นชื่อในทะเบียน เด็กหญิงน้ำสงสัย ทำไมชื่อคนนี้ถึงหายไป และเรื่องนี้เชื่อมโยงกับห้องลับหรือไม่ ทุกคนเริ่มรู้สึกว่า เรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด พวกเขาตัดสินใจ จะค้นหาคำตอบ โดยไม่รู้ว่ากำลังเข้าใกล้อันตราย คืนหนึ่งต้นฝันเห็นเหตุการณ์ ในฝันเป็นภาพนักเรียนคนนั้น ยืนอยู่ในห้องลับ เขาพูดว่าอย่าตามหาเขา แต่ต้นไม่เชื่อ ฝันนี้เหมือนเตือนภัย แต่ก็ยิ่งกระตุ้นให้ต้นอยากรู้ ต้นบอกเพื่อนๆว่าต้องกลับไปที่โรงเรียน และหาข้อมูลเพิ่มเติม เด็กๆจึงกลับไป ในเวลากลางคืน เสียงลมพัดแรงขึ้น บรรยากาศหนาวเย็น แต่พวกเขาไม่หยุด เดินเข้าไปในห้องลับอีกครั้ง แสงไฟจากโทรศัพท์ส่อง พวกเขาพบสมุดบันทึกอีกเล่ม เขียนด้วยลายมือคนละแบบกัน เหมือนใครบางคนพยายามซ่อนความลับ เด็กหญิงน้ำอ่านสมุดเล่มนั้น เจอข้อความที่น่ากลัว เขียนถึงเหตุการณ์ลึกลับ เกี่ยวกับครูคนหนึ่ง ที่หายไปโดยไม่มีใครรู้สาเหตุ ข้อความพูดถึงคำสาปและความลับที่ถูกเก็บไว้ เด็กๆรู้สึกหวาดกลัว แต่ก็อยากรู้ความจริง ต้นพยายามเชื่อมโยง ระหว่างนักเรียนที่หายไป และครูคนนี้ พวกเขาเริ่มสงสัยว่า มีบางสิ่งที่พวกเขายังไม่รู้ ซ่อนอยู่ในโรงเรียนนี้ และมันอาจมีผลถึงชีวิตพวกเขา ขณะที่พวกเขากำลังอ่านสมุดบันทึก เสียงประตูเปิดอย่างแรง ทำให้ทุกคนตกใจ พวกเขาหันไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ต้นตัดสินใจเดินตามเสียง เข้าไปในโถงทางเดินมืด จู่ๆก็มีเงาดำผ่านไป เด็กๆรู้สึกเหมือนถูกตาม หัวใจเต้นแรง ความกลัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่พวกเขาก็รู้ว่า หากถอยกลับตอนนี้ จะไม่มีทางรู้ความจริง พวกเขาต้องเดินหน้าต่อ เพื่อตามหาความลับที่ซ่อนอยู่ ในโรงเรียนร้างแห่งนี้ ตอนที่สามระเบียงชั้นสี่ไม่มีอยู่จริง เด็กๆยังคงเดินในโรงเรียนร้าง ตามหาความลับที่ซ่อนอยู่ ต้นชวนเพื่อนๆขึ้นไปชั้นสี่ ชั้นที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง ตามแผนผังมีระเบียงที่นั่น แต่เมื่อไปถึงจริงๆ กลับไม่มีอะไรเลย แค่กำแพงปูนทึบ น้ำเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ พวกเขาเริ่มตั้งคำถาม ว่าทำไมระเบียงนี้ ถึงถูกลบหายไป จากทุกแผนผัง และไม่มีใครจำได้ ขณะที่กำลังเดินกลับ ต้นพบประตูบานเล็ก ซ่อนอยู่หลังต้นไม้ พวกเขาเปิดเข้าไป เจอกับห้องเก็บของเก่า มีเอกสารและจดหมายเก่า ที่ถูกเก็บไว้อย่างดี น้ำเปิดจดหมายฉบับหนึ่ง พบข้อความเขียนว่า ห้ามเข้าใกล้ระเบียงชั้นสี่ และเตือนถึงอันตราย เด็กๆรู้สึกหวาดกลัว แต่ก็ยิ่งอยากรู้ ว่าทำไมถึงต้องห้าม และมีอะไรเกิดขึ้นที่นั่น ต้นอ่านจดหมายต่อ พบว่าในอดีต ครูคนหนึ่งหายตัวไป หลังจากขึ้นไปที่ระเบียงชั้นสี่ ไม่มีใครพบร่องรอย เด็กๆเริ่มเชื่อมโยง เหตุการณ์นี้กับนักเรียนที่หายไป และครูที่พูดถึงในสมุดบันทึก พวกเขาตัดสินใจ จะกลับไปดูระเบียงนั้นอีกครั้ง แม้จะรู้ว่ามันอาจอันตราย ความกลัวและความอยากรู้อยากเห็น ทำให้พวกเขาต้องก้าวต่อไป คืนหนึ่งพวกเขาแอบขึ้นไปชั้นสี่ แสงไฟจากมือถือส่องสว่าง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบ ต้นเดินไปที่กำแพงปูน แล้วลองสัมผัส จู่ๆกำแพงนั้นสั่นไหว และเปิดออก เผยให้เห็นทางเดินลับ พวกเขาก้าวเข้าไป ในความมืดลึกลงไป เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นรอบตัว พวกเขารู้ว่าความลับที่ซ่อนอยู่ ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด และจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ตอนที่สี่บันทึกที่ไม่มีใครกล้าเปิด ในความมืดของทางเดินลับ เด็กๆเดินช้าๆ เสียงฝีเท้าก้องกังวาน ต้นหยิบสมุดบันทึกเล่มเก่า ปกหนังสือแตก พวกเขานั่งลงบนพื้น เปิดสมุดออกอย่างระมัดระวัง หน้าต่างหน้าต่างเต็มไปด้วยตัวหนังสือ ลายมือขยุกขยิก และภาพวาดลึกลับ น้ำอ่านออกเสียงข้อความแรก เกี่ยวกับเหตุการณ์ลึกลับ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนี้ ทุกคำพูดทำให้บรรยากาศหนักแน่นขึ้น ข้อความในสมุดพูดถึง การทดลองลับของครูบางคน ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียน และสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เด็กๆเริ่มรู้สึกหวาดกลัว แต่ก็ไม่สามารถหยุดอ่านได้ ต้นพยายามตีความ ความลับที่ซ่อนอยู่ จนเจอชื่อที่คุ้นเคย ชื่อของนักเรียนที่หายไป พวกเขารู้ว่าความจริงใกล้เข้ามา และอันตรายก็กำลังรอพวกเขาอยู่ เสียงบางอย่างดังขึ้น เหมือนเสียงลมหายใจ เด็กๆหันไปมองรอบตัว แต่ไม่มีใครอยู่ น้ำรู้สึกเหมือนมีใคร มองพวกเขาอยู่ ต้นเปิดหน้าสุดท้ายของสมุด พบข้อความเตือน ห้ามเปิดเผยความลับนี้ และหากทำจะถูกคำสาป เด็กๆสั่นเทา แต่ก็ไม่อาจหยุดได้ พวกเขารู้ว่าต้องสู้ เพื่อค้นหาความจริง ทันใดนั้นประตูทางเดินลับ ถูกปิดอย่างแรง เด็กๆตะโกนเรียกชื่อกัน แต่ไม่มีใครตอบกลับ ต้นพยายามเปิดประตู แต่ล็อกแน่นหนา พวกเขาต้องหาทางออก ในความมืดและความหวาดกลัว เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง บอกว่าพวกเขากำลังถูกจับตามอง และใครบางคนไม่ต้องการให้ความลับนี้ถูกเปิดเผย ตอนที่ห้าวันสอบที่ไม่มีใครกลับบ้าน วันสอบปลายภาค โรงเรียนเก่าปิดร้าง แต่เรื่องราวกลับวงเวียน เด็กๆพบเอกสารเก่า เกี่ยวกับนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ที่เข้าสอบในวันนั้น แต่ไม่มีใครกลับบ้าน ต้นและเพื่อนๆอ่านเอกสารด้วยความตกใจ พวกเขาสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้นจริงไหม ความลับในโรงเรียนยังคงปกปิด คืนหนึ่ง เด็กๆแอบเข้าโรงเรียน เพื่อค้นหาเบาะแส บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมและฝีเท้า พวกเขาไปยังห้องสอบเก่า พบสมุดบันทึกนักเรียน เขียนเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น มีเสียงประหลาด และเงาคนในความมืด ทำให้เด็กๆกลัว น้ำอ่านข้อความ เล่าว่าในวันสอบ นักเรียนเห็นเงาลึกลับ บางคนหายไปทีละคน ครูพยายามช่วย แต่ก็ไม่สำเร็จ เด็กๆรู้สึกหวาดกลัว แต่ต้องการค้นหาความจริง ต้นตัดสินใจ จะกลับไปหาหลักฐานเพิ่มเติม คืนต่อมา พวกเขากลับไปที่ห้องสอบ พบร่องรอยแปลกๆ รอยเท้าเลือดและเศษผ้า เสียงกระซิบดังขึ้น เหมือนเรียกชื่อพวกเขา เด็กๆรู้ว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และใครบางคนยังคงติดอยู่ที่นี่ พร้อมกับความลับที่รอการเปิดเผย ตอนที่หกคนที่ไม่มีตัวตนในทะเบียนนักเรียน คืนสุดท้ายในโรงเรียนร้าง เด็กๆกลับมารวมตัวกัน ทุกคนรู้สึกหนักใจ ความลับที่ค้นพบ ชวนให้กลัวและสงสัย ต้นหยิบแฟ้มทะเบียนเก่า เปรียบเทียบชื่อในภาพถ่าย พบชื่อหนึ่งหายไป ชื่อที่ไม่มีในทะเบียน พวกเขารู้ว่า นี่คือคนที่ไม่มีตัวตน น้ำเล่าว่า คนนี้คือใคร เคยเป็นนักเรียนเก่า ที่ถูกลบชื่อออก เพราะเหตุการณ์ลึกลับ เด็กๆสืบค้นเรื่องราว และพบว่า เขาเป็นกุญแจสำคัญ ในการเปิดเผยความจริง แต่ก็เป็นเหตุให้เขาหายตัว ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุย เสียงลมหวิวผ่านมาทางหน้าต่าง มีเงาคนผ่านมาอย่างรวดเร็ว เด็กๆรู้สึกถึงบางสิ่ง ที่อยู่ใกล้พวกเขามากขึ้น ต้นชวนกันออกไป เพื่อเผชิญหน้าความจริง ที่ซ่อนอยู่ในโรงเรียน พวกเขาเดินไปที่ห้องลับอีกครั้ง เจอประตูที่เคยเปิดไว้ แต่ครั้งนี้มีแสงสว่างอ่อนๆ เสียงกระซิบเรียกชื่อพวกเขา เด็กๆก้าวเข้าไป และเห็นเงาคนที่ไม่มีตัวตน พูดว่า ขอบคุณที่ไม่ลืมฉัน ก่อนที่เงานั้นจะเลือนหายไป เด็กๆรู้ว่า ความลับทั้งหมดถูกเปิดเผยแล้ว และพวกเขาจะไม่ลืมเรื่องนี้ตลอดไป ความลับที่ถูกเก็บงำมานาน ได้ถูกเปิดเผยแล้ว แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ โรงเรียนร้างยังคงรอคอย คนกล้าที่จะเข้าไปค้นหาความจริง ถ้าคุณกล้า ติดตามตอนต่อไป เพื่อค้นพบความลับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนของคุณ ขอบคุณที่รับชมครับ